ไม่ต้องงงเปิดหน้านี้ทำไม คือกูสงสัยอยู่ว่าเขาบอกกูหน้าเหมือน คุณคนที่ชื่อบอสลำไยที่เป็นข่าวกับคุณลำไย ผมก็มานั่งดูเนาะ เหมือนตรงไหนวะ งง กลับขึ้นทางเดิมได้ไหมไม่อยากไปแล้วออกขึ้นไม่ได้ด้วยแม่งบันไดขาด เวยเลย โอเคทางนี้ก็ทางนี้ แต่กระสุนเราใกล้หมดแล้วอะ ซองยังมีอยู่ เอ๊ะ เสียงอะไรดังวีด อู้ ของ เกมใกล้จบยังวะเนี่ย เล่นมาถึงขนาดนี้ไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
Who's there?
อุ้ยเดี๋ยว ใครอะ
I thought I was the only one left.
อ๋อด็อกเตอร์
I'll open the door.
ครับเปิดผมหน่อยผม
Watch out. They're everywhere.
เคไม่ต้องห่วงผมพวกคุณครับโอ๊ยเชี่ยวะ ด็อกเตอร์ โอเคไหมเนี่ย เอ๊ะ ด็อกเตอร์โอเคไม่รู้แต่ไอ้นี่กูเห็นแล้วไม่โอเควะ เดี๋ยว โอ๊ย มึง โอเคเอางี้นะ โอเคไม่รู้เอางี้แล้วกัน มีปะ มาอีกไหม แปลงร่างรอเลยปะ โอ้โหแปลงร่างรอก็ไม่มีใครมาหาเนาะ โอเค ข้างบนขึ้นได้ไหม เปิดมีของให้เก็บไม่น่าขึ้นได้แล้วหลุมไม่น่าลงแน่นอน โอ้ ดำสักขนาดนี้ ด็อกเตอร์คือ โอเคด็อกเตอร์ต้องการของมาเปิด ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมหาให้ เราจะหนีจากที่นี่ไปด้วยกัน โอ๊ยผิด ก่อนนี้นะ เคลียร์หานี่ก่อน มึงอีกตัว ไปหมดเว้ย Come on man Come on โอ้ย หมดไหมไม่หมดมาอีกมา เข้ามาเข้าหน้าไปดิแหม ไม่ปะไม่ปะ โอเคหมดเด้อ หมดเด้อหมดเถอะ ขี้เกียจบวกไม่ค่อยอยากบวกกับมันเท่าไหร่ ไอ้พวกนี้แม่งสู้ด้วยลำบาก เปิดไฟเดิน จ๊ะเอ๋เฮ้ยอุ้ย อะไรวะ มาไงเนี่ย ไม่เห็นเว้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยอ่ะกูล่วงเลย กระสุนมันแรงกว่ากูได้ไงวะ เฮ้เฮ้เฮ้ เดี๋ยว <laughs> คืนล่างก่อน
Who's there?
เปิดประตู
Oh, I thought I was the only one left.
คน ด้วยกันคนด้วยกัน
I'll open the door.
ไปเลย
Watch out.
ให้ไวด็อกเตอร์ให้ไว เปิดด็อกเตอร์เปิด เวลาเราอยู่ในร่างเอเลี่ยนนี่ทำอะไรต่ออะไรช้าจังวะ เฮ้ยทำอะไรต่ออะไรช้าก็จังวะเฮ้ย ทำมันเร็วๆไหม ขึ้นมาขึ้นมาเจ้าก็ขึ้นมา เจ้าขึ้นมาไอ้พวกเนี้ยเจ้าขึ้นมาเออมา จะเอาขึ้นมาเจ้าก็ขึ้นมาเออ ตกแม่งตายหมดละ โอ้โหอีก ปล่อยของไว้ก่อนสองลูก ไป ตบแม่งเลย ตบเลยตบอีกมาดิ มาบอ มาบอล่ะ เนี่ย หมดไหมหมดไหมหมดไม่หมดไหม ดูเลือดแล้วตบ อุ้ย อุ้ยเดี๋ยว อันนั้นของเล่นโอ้โห ไม่มีอะไรที่ล้ำกว่าเราอีกแล้ว โอ้ คือโผล่ไปไม่ได้เลย งั้นกูไม่โผล่ กูส่งไป ไม่โผล่ก็ส่งไปอ่ะ ยิงให้หมด เอาหมดละคือล่าง ลงไหม ลงไว้เฮ้ย มันล่วงว่ะ เดี๋ยวนะ อันนั้นระเบิด แล้วถ้าเรา อ๋อ อะไรก็แล้วแต่ไม่ควรเล่นกับพวกแม่งอะอ๋อ แม่งยิงแม่นกับโอ้ย ยิงแม่นแบบยิงแม่นชิบหายเลยนะเว้ย อ๋อ เอ้ยโดนเว้ยเฮ้ย เออดีดี รีบรีบรีบเลยรีบเลย กดซะ โอเคมีแพลตฟอร์มยื่นออกมา ขอสแกนหน่อย แผ่นซีดีอะไรไม่รู้สแกนไปก่อน ไม่เอาครับไม่เอาโอเค เอ้ยไม่เอา เดี๋ยวไปอุ๊ยแบก โอ้ย สวนกลับไป เปิดประตูอ้าวชิบหายต้องใช้ คีย์การ์ด จะต้องไปหาคีย์การ์ดใช่ไหมนี่ โอเคคงต้องเป็นอย่างนั้นแหละขึ้นข้างบน อ้าว เดินชนอีกขึ้นไปขึ้นไปเออ เอ้ยเดี๋ยว ยังไม่ตายเหรอ เปลี่ยน สแกนซะ เขาสั่งสแกนก็สแกน เดี๋ยวไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรโผล่มาเพิ่มนะ อย่าเลยให้แบบโอ้ยเดินแบบสะดวกบ้างเหอะอย่า เอาเงี้ยคืออะไรไม่ได้ไม่ได้หายเอ้ย ที่พวกมันขึ้นได้นะเว้ยแต่ที่กูขึ้นไม่ได้คืออะไร ไม่เข้าใจจริงๆ วิทยาการมันก็ดีกว่าอะไรไม่ก็ดีกับเราไปหมด เราแม่งเป็นทหารโค้ย เป็นทหารกากๆยิงสู้กับไอ้พวกวิทยาการล้ำๆต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ยไอ้เกมแนวเนี้ยโหลด ไปคุยกับด็อกเตอร์ก่อน เสียง กูว่าแล้วเสียงอะไร มาเลยตบเพิ่มเลือดเอาโดดข้ามหัวกูอีกโดดข้ามหัวกูเหรอ ขอเลือดหน่อยขอเลือดหน่อยเพิ่มเลือดให้พี่ที่น้องไอ้พวกตัวเล็กตัวจ้อย เดี๋ยวต่อครับ ไปบอกด็อกเตอร์ว่ามันเปิดบ่ได้แน่ ด็อกเตอร์ เดี๋ยว ไอ้ด็อกเตอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คือ โอเค
It's clear? Good.
ครับ
Let's get to the security system.
ครับ อย่าบอกแล้วกูต้องคุ้มกันมึงอะด็อกเตอร์ เอาจริงอะ เฮ้ยออกมายังอะเฮ้ย ดูทรงแล้วจะเป็นอย่างนั้นวะด็อกเตอร์จะร่วงไหมเนี่ย อย่าร่วงเด้อ อะไรกันผมไม่ค่อยเก่งอะด็อกเตอร์ ผมเน้นบุกป่าบุกลุยฝ่าไป ไม่ค่อยเก่งคุ้มกันเท่าไหร่ ด็อกเตอร์ต้องคุ้มกันตัวเองนะ ถ้าเจออะไร เพราะผมบ่สามารถเนี่ย จะเจออะไรวะเนี่ยกู เดี๋ยวนะฝั่งนี้ยังไม่ได้เดินมาดูอะไรอะ คอมพิวเตอร์ เอ้ยคอมพิวเตอร์มีที่โน้ตบุ๊กมีหน้าไอ้นี่ด้วยไอ้ ฝั่งตัวร้าย ไอ้พวกนักวิทยาศาสตร์ของฝั่งตัวร้ายไอ้ฝั่งพวกนั้นพวกนึงอะพวกเอเลี่ยนหรืออะไรอะ เฮ้ยเอาด็อกเตอร์แม่งไปก่อนกูละชิบหายเราก่อน มันจะเดินสำรวจโอเคเปิดเลยด็อก เตอร์
It's going to take me a while to get this door open.
ครับ
Once I hack the door security, the lockdown protocols will trip any nearby alarm.
โอเคโอเค คือ
Get in one of those turrets and cover me while I try to override this system.
สรุป ง่ายๆ ให้กูคุ้มกันมึงก็แฮกไปตามนั้น ลุยเลยด็อกเตอร์ เดี๋ยวผมจัดการเองที่เหลือโอ้เวน มา เมื่อกี้มึงซัดกูยังไงนะ เมื่อกี้มึงซัดกูยังไงสิ โอ้ย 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 ซัดกูยังไงสิมาสิ มาสิล่ะแมน มาสิล่ะ มาดิล่ะ เมื่อกี้ยิงกูยับเลยใช่ไหมยิงกูยับเลยใช่ไหมเอากูขอเอาคืนนะมาสิ มา come on man โอ้อะไรวะ โอ้ย โอ้ย
They've extended the bridge.
defense อยู่
Taking out the control system.
ได้ยังอ่ะ ขอให้มันได้เร็วๆนะ โอเคขอลงจากนี้ก่อนได้ไหม ต้องลงว่ะแล้วลงไงอ่ะ อย่า ต้องลงว่ะไม่ลงล่วงแน่นอน ลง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  ลงไงอ่ะ
I'm trying to downgrade the threat level remotely. Just hold them off a bit longer.
โอ้โหแม่งมาเยอะโอเคด็อกเตอร์บอกให้ลงแล้ว ประตูเรียบร้อยแล้วด็อกเตอร์ประเด็นคือกูลงยังไง ต้องคุ้มกันจนกว่าจะหมดใช่ไหมเนี่ย ยิงยัดรูเลยมึงไม่ต้องออกรูมานะ ยิงยัดรู ดักจุดเกิด มาดิมาเลย
It worked. The security forces are locked out.
ครับ ครับ ประเด็นคือลงยังไงอะด็อก ลงยังไง เดี๋ยวหมดแล้ววะ เฮ้ยเงียบว่ะ เฮ้ยเงียบว่ะ เฮ้ยด็อก เฮ้ย มาไว้สัตว์ ด็อกโอเค แหมนึกว่าให้ลงก่อนเวลา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Thank you for the help. The security protocols are shut down past that doorway, so you should be able to keep going.
ไม่ต้องห่วง โอเค shutdown protocol มัน เรียบร้อยแล้ว โอเคต้องให้
Now that I have root access, I'm locking myself in here
ครับ
until help arrives.
แน่ใจนะ โอเค เขาว่าไงกูว่างั้น เดี๋ยว เขายิงกันตูมตามตูมตาม ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ ไม่รู้เรื่องจริงไหมพวกนี้ ยิงกันตูมตามตูมตาม โหลดซะ ถ้าในเกมนี้นี่แม่งจะแรงที่สุดแล้วมั้งเนี่ย คือยิงไม่กี่นัดแม่งก็ตายกันแล้วอะ โอเค ไปต่อครับ ด็อกเตอร์ให้ไปเอาอะไรสักอย่างทางนี้ กดดิ โอเคต้องมีตัวจุดชนวนอีก ระเบิดด็อกเตอร์กูทำระเบิดนี่ คือถ้ามันจุดชนวนไม่ได้ก็งี้เลยป่ะ เออ โอเค อย่างที่กูคิดแหละอย่างนี้เลย แต่ไม่ต้องใช้ระเบิดใช้กระสุนแทนเจ้ย โหลดซะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยใต้ UFO เลยนี่ว่าใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ UFO ไอ้เหี้ยกูคิดไปเอง อีการ์ดเจอก็เก็บ อย่างที่บอกครับเจอก็เก็บ ไม่เจอก็ข้าม เรียบร้อยโอเค ลงเลยเหรอเฮ้ยเชี่ย ลานวัดกับบอสปะเนี่ย ไม่มัน โอ้ย มาดิมาดิ เอางี้นะ เอางี้นะมามา มามึงมาอุ้ยอะไรวะ แค่เนี้ย โอ้ย ไอตัวใหญ่ เฮ้ย กูต้องตายแล้วเนี่ย เฮ้ยมันมี อะไรอะ ปืนนี่ ปืนโมนะ ใส่ไปยังเอาระเบิดไป เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีชาร์จด้วย เฮ้ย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  โอ้ยเอากูโดนระเบิดตัวเอง มาดิมาดิเชี่ยลานไว้กับบอสจริงโอ้ยจูแม่งโดดมา มาเลยมาเลยมาเลยไปไหนอะ ยิงไม่ยั้ง ดิมาดิมาดิโดดมาโดดมามาดิ มานี่โอ้ยเดี๋ยวเรียกลูกน้องเหรอ เฮ้ยมันยิงปืนได้ด้วย เรียกน้องมาก็ดีขอเพิ่มเลือดหน่อยละกัน มาโดดมาลูกน้องไงโดดมาให้หมดเลย มาโดดมา เฮ้ย ปั๊มเข้าที่หน้าตูม มาดิงะมาดิโอ้ยอย่าวิ่งช้าดิอย่าวิ่งช้าดิ เข้ามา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  เข้ามาเข้ามาเข้ามาโอ้ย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  เข้ามาเข้ามาเข้ามา มาดิมาดิเอาหลบเว้ยหลบหลบเว้ยหลบเว้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่งวิ่งเร็วแล้วแม่งเริ่มวิ่งเร็วเหรอเริ่มวิ่งเร็วเหรอ เอาทำอะไรทำอะไรเอาทำอะไร โดดไปไหนเอาเฮ้ย อยู่นี่ไหมล่ะบอย ยิงยัดเข้าไปยิงยัดเข้าไป โอ้ย เอามาเอามาเรียกลูกน้องมาไหม เรียกลูกน้องมาก็ดีลูกน้องมึงอะเอามาให้กูเพิ่มเลือดมา มึงก็ได้เอา มาเลย มามึงอะมา โอ้ย เอาระเบิดอีกลูกมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย กูจะบอกกูตาย ไอ้เชี่ยกูตาย ไม่เอาเรื่องจัดเลยวะเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอ้พวกนี้ไม่เอาเรื่องกว่า ลั่นไปก่อน ลั่นไปอีกโอเค กลับไปที่เดิม ต้องลองอาวุธนี้ดู เฮ้ย ถ้ามันเล่นอาวุธนี้เราก็ต้องเล่นอาวุธนี้กับมันวะ เก็บซะ มาใหม่ดิ ไอตัวเล็กมาแทนวะเฮ้ย มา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  มามามา มาเข้ามา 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 เติมเลือดให้เต็ม มามามาโดดมาโดดมา เอออย่าลีลาเยอะ โดดไปเถอะโดดไปเถอะ เออลงมา มาว่าเดี๋ยวกูมามึงฆ่าทีมกู มาอีกรอบมา มาอีกรอบมา มึงฆ่าทีมกูอะเออ เออโดดหลบเว้ย โอ้โดน ตุน damage ตุน damage จะโดดเหรอจะโดดเหรอมาดิโดดไปเออโดดไป ตุน damage กักตุน damage กักตุน damage เดี๋ยวมึงก็ร่วงเองแหละ มาตัวเล็กมาละ ตัวเล็กมาแปลงร่าง สู้เลย ตัวเล็กมาพี่ก็แปลงร่างสู้ไปเลยดีมาดิ เออสิงได้ปะลองดิ เอ้ยสิงได้ เออกักตุน damage กักตุน damage กักตุน damage มาดิมาดิมาดิโดวิ่งช้าเหรอวิ่งช้าเหรอวิ่งช้าเหรอ วิ่งช้าเหรอ ตรงนี้มีระเบิดน้องเอออุ้ยตายเลย งีงองอ เออ ตายเรียบร้อยเอ้ยตีนกระดิก ตายจริงเปล่า เอ้ยแม่งไม่ได้ตายจริงเอ้ยเดี๋ยว
The vessel is nearing completion. Your death would be a waste of my time and a tragedy for your kind.
สับ <laughs> เชี่ยกูเกลียดมึงว่ะ
The future stands before you. Enter the void to come into my world.
โลก
You have made it to the Ascension.
นี้เป็นของเรา
Witness what you have long feared.
ดูซิจะทำไงกับความกลัวนี้ เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะ อย่าบอกมีร่างสองอ่ะ เฮ้ย เอ้ย อุ้ย โอ้ย cutscene โคตรเท่
The endgame begins, Ethan Cole.
อีธาน โคโอ้กูนี่
Feast your eyes on this menagerie of decay and corruption.
ว่ะ โอ้ยเหี้ยกูเป็นหนึ่งในตัวทดลองวะเนี่ย
My people were sacrificed to birth this
โอ้เต็มเลยอะ
unholy virus. Abused and diseased, they died in agony.
เอ็กเอเลียน
The elites have labored for years to make me the grand experiment that feeds their weapon.
โอ้โห อันนี้แต่ละเผ่าพันธุ์ปะเนี่ ย แล้ว เหมือนเราเป็นผู้ถูกเลือก โอ้
I am the bringer of death. This mechanical prison before you serves one purpose:
โอ้ เหมือนเราเป็นอาวุธส่วนหนึ่งของมัน
to extract the virus from within me,
เลย เป็น เสกโอ้ยไอ้เชี่ยอะไรเนี่ย
used to corrupt your kind and mine. It is a potent weapon indeed.
อันนี้เหมือนเป็นไอ้ที่ควบคุมทั้งทุกอย่างเลย
In me runs the disease and the cure. To restore your humanity, you must inject my blood. In time, my DNA will combine with yours,
โอ้อันนี้จะทำให้เรากลับเป็นมนุษย์
cleansing you of the virus.
ใช่ไหม
Dr. Cray thought releasing the virus would stop the elites and their unholy pact with my kind.
ดร. เคทำไม่สำเร็จ ไม่สามารถช่วยเราได้แต่ มัน โอ้มันเปิดเป็นให้รางวัลเรา
You must seek out the departing vessel and destroy it. If it escapes with its deadly cargo,
โอ้ โอ้เรากลับไป
your world will perish.
อุ๊ย
Ethan Cole, you must now play your part.
นั่นมึงจะไปไหน
Go now.
<laughs> อย่าไป
Leave this hell and save your world. But know my blood binds you to me forever.
อ้าว มันจะ ไม่ให้เราไปเว้ย โอ้ ฉันจะจับตาดูเจ้าตลอดไป ชาติคู เฮีย
World annihilation. Is that what we deserve?
กูไม่รู้จะเอาไหนเป็นภาพปกเลย <laughs> ระหว่างนี้ กับอันนั้น
I don't think so. It's my turn now.
โอ้ โห
To finish the deal. Send them a message they won't forget.
โอ้ทำข้อตกลงกัน